สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่า FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามา ชมใน ช่องยายเพ็ญนะคะ วันนี้ยายเพ็ญ จะพามาเปิดคลิปอยู่ตรงทุ่งนาค่ะ ตอนสายๆใกล้เที่ยงนะคะ พามาดูว่าใกล้จะได้เกี่ยวหรือยัง แต่ก็ใกล้แล้วนะ เป็นสีทองกันหมดแล้วค่ะ ให้ดูค่ะ สีทองกันหมดแล้ว ถ้าเกี่ยวก็ต้องไล่เกี่ยวกันแบบพึบเลย ตอนนี้ได้ยินเสียงรถ เกี่ยวกัน หนาหูแล้ว ตรงนี้เป็นพันนางนอนเนาะ เขาพันยืนอยู่แต่ตัวเองพันนางนอน ตรงนี้ ปลาก็เยอะเยอะปลา แห้งอะ ตามคันนา ที่นาตัวเองอยู่นู่น นู่น ตรงเสาไฟ เนี่ยเมื่อเช้านี้น้องไปว่าจะให้ไปจับปลา พอไปดูที่ไหนได้ คนจับก่อนหมดแล้ว อันนี้มาดู ช่วง นาตัวเองอีกที่อยู่ก็อยู่ไกลอยู่ค่ะ อันนี้นาหลานค่ะ นาตัวเองอยู่นู่น เดี๋ยวจะซูมให้ดู นู่นนะคะ ที่มีเสาไฟฟ้าแรงสูงอะค่ะ ตรงนั้นแหละเป็นนายายเพ็ญผ่านทุ่งนี้ไปหน่อยเดียว อีกเจ้าเดียว เจ้าเดียว ก็ถึงค่ะ พาไปดู น้ำยังอยู่เยอะเลย ไม่รู้ว่ารถเกี่ยวจะลงได้หรือเปล่า ถ้าจะเกี่ยว เห็นน้องมันพูดเมื่อเช้านี้บอกถ้าจะได้เกี่ยวก็เกี่ยวคู่กันกับหลานนี่แหละ เอารถมา เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็หน้าตัวเองทางโน้น มันก็จะเป็นตรงนี้ ไปโน้น เดี๋ยวจะพาไปดูของตัวเองอยู่นู่น ว่าจะได้เกี่ยวหรือยัง ตรงดำๆนู้นจะเป็นข้าวเหนียวดำค่ะ ตรงโน้นจะเป็นข้าวเหนียวดำ พันมาจากร้อยเอ็ด หรือว่าจะพาเดินไปดูที่นาตัวเองเลยดีไหม แต่มันก็ไปลำบากหน่อยนะ ไม่ได้เอารถมอเตอร์ไซค์มา ปลาไปอยู่ตรงไหนหมดเนี่ยแห้งหมดแล้วตรงนี้ ปลาไปอยู่ตรงไหนใครมาจับปลาหมดเลย อู้ยรูปูเต็มไปหมดเลย ไหนดูดิ ดูรูปูก่อน เดี๋ยวจะมาขุดปู โอ้ยปูเต็มเลย ปูเต็มเลยเดี๋ยวจะมาหาขุดปูอะค่ะ เกี่ยวข้าวเสร็จก็ขุดปูมันเลย แห้งหมดยัง ตรงนี้แห้งหมดยัง ยังเลย เสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ ให้ดูความสวยของทุ่งสีทอง ตอนสายๆนะคะ ลม ไม่ค่อยหนาวไม่ค่อยหนาวแล้วก็ไม่ค่อยร้อนเพราะว่ามันมีลมอะค่ะ แถวนี้ยังไม่มีใคร เกี่ยวเลย เกี่ยวอยู่นู่นทุ่ง น้ำท่วมตรงที่มันเหลือจากน้ำท่วมหน่อย อ่ะตรงโน้นเห็นรถเกี่ยว ใครเกี่ยวแล้วตรงโน้นอ่ะเห็นแล้วรถเกี่ยว คันหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นเลย ใครได้เกี่ยวข้าวแล้วนะ ทางโน้น ได้ยินที่เสียงรถพอดีหันไปทางโน้นเลยเห็นเลย ใครก็ได้เกี่ยวแล้วฟังกันโน้น ใครเกี่ยวแล้วคะ น้ำเยอะ เดี๋ยวพาไปดูปลาตรงนู้น ดูปลาเสียงปลาดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก โอ้ตอนที่เกี่ยวข้าวเสร็จสงสัยจะจับปลานานน่าดูเลย เนี่ย นานี้ นาพี่สาว โอ้ย นู่นเสียงกระโดดอะ ตรงเนี้ย ปลาเยอะมาก เนี่ย ทางนี้มีป่ะ ปลาปลาปลา ปลาเยอะแยะเลย โอ้หอยเชอรี่ก็เยอะเต็มเพียบใครจะกิน เต็มเลยหอยเชอรี่นะคะ เก็บได้เลย โอเคค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้ายายเพ็ญพูดอะไรไม่ถูกไม่ควรก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะยังเป็นมือใหม่อยู่ค่ะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย